สวัสดีครับมาพอกับบ่าวตังกินแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวตังได้ครับผม หางงัวพี่น้องหางงัวผม ต้มแซ่บโอ้ยหอมใบกะเพราทวนทวนมามาพี่น้อง บ่เอาหลายใหญ่ห้างดอก กับแจ่วพริกป่น น้ำซุปไหมพี่น้อง มาคำแรกกัน อืม อืมพี่น้อง อืม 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 บอกเลยว่าที่เด็ดพี่น้อง เติมน้ำซุปจังหน่อย อืม เดี๋ยวบังหน้าหาดบัด สุดยอดพี่น้องเอ้ย เนื้อมาเต็ม พี่น้อง เปื่อยแบบพอดีพอดี อืม พี่น้อง อืม โอ้ พี่น้องโอ้ป่องนี่ไหม โอ้ยใส่กับแจวบัน อืม หอมหอมใบใบกะเพราพี่น้อง อืม บ่มีผักเลยพี่น้องมื้อนี้มีซ้ำหนึ่ง อืม อืม เดือดพี่น้อง ความเปื่อยความฉ่ำ จุ่มแบบ อื อืมเด้งๆพี่น้อง อืม
สี่นาที
อืม หนึ่งแก้ว อืม
เฮ็ดอะไรต่อ
อืม
เฮ็ดทาง
<laughs> เหงื่อกระไหลพี่น้องโอ้ยนะ เนี่ย เด็ดแห้งเมนูนี่ไหม อืม ป่องหน่อยๆ อืม เผ็ดร้อนดีมาก โอเคครับพี่น้อง กินหมดไปแล้วผมอิ่มแล้วมันหลาย จังไหนก็ฝากเป็นกำลังใจบ่าวตังครับผมคลิปนี้บ่าวตังลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้า